ค่ะเด็กออทิสติกนะคะ เด็กออทิสติกคือเด็กที่มีความบกพร่องทางสมองล่าช้าถึง 3 ด้านก็คือ ด้านพฤติกรรม ด้านสังคม แล้วก็ด้านการสื่อสารนะคะ ซึ่งในประเทศไทยจะพบเด็กที่ป่วยออทิสติกประมาณ 300,000 กว่าคน ดังนั้นผู้ที่มีความเกี่ยวข้องอาทิเช่น พ่อแม่ผู้ปกครองคุณครู จะต้องเข้าใจถึงความบกพร่อง ถึงความบกพร่องของเด็กออทิสติก และหาแนวทางการแก้ไขอย่างแท้จริง แล้วก็การที่เด็กออทิสติกได้ทำงานศิลปะ เป็นการช่วยส่งเสริมพัฒนาการและเสริมสร้างทางความคิดสร้างสรรค์ นอกจากนี้จะทำให้เด็กรู้ถึงคุณค่าของงานศิลปะ บทความนี้ได้กล่าวถึงศิลปะเพื่อพัฒนาและส่งเสริม ความคิดสร้างสรรค์และส่งเสริมพัฒนาการของเด็กออทิสติกค่ะ
ครับเด็กออทิสติกก็คือเด็กที่มีความผิดปกติทางด้าน สมองนะครับ ซึ่งมีความผิดปกติทางด้านการรับรู้และก็ความเข้าใจ นะครับ แล้วก็มีการตอบสนองความรู้สึกช้ากว่าเด็กปกตินะครับ เด็กออทิสติกนะครับจะแบ่งออกเป็น 3 ด้านนะครับ 1 ก็คือทางด้าน สังคมนะครับ 2 ก็คือทางด้านการสื่อสารนะครับ 3 ก็คือทางด้านอารมณ์และความรู้สึกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นด้านที่ 1 ก่อนนะครับ ด้านที่ 1 ก็จะเป็นด้านสังคมนะครับ ก็คือเด็กไม่สามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างเพื่อนและสังคมได้นะครับ ด้านที่2นะครับก็จะเป็นด้านการสื่อสารนะครับ ด้านสื่อสารในที่นี้ก็จะเป็น เด็กไม่สามารถที่จะสื่อสาร เช่นพูด เขียน อ่านได้นะครับ ด้านที่ 3 ก็คือด้าน พฤติกรรมและอารมณ์นะครับ เด็กบางเคสเด็กจะมีอารมณ์ที่ หมกมุ่นอยู่กับ บางสิ่งบางอย่างนะครับ แล้วก็อีกบางเคสเด็กจะชอบใช้มือของตนเองนะครับ ในการ เล่นมือรอบๆมือเป็นประจำนะครับ
สำหรับ การส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ทางศิลปะนะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ ก็คื 1 ให้เสรีภาพในการทำงาน โดยให้อิสระในการเลือก วัสดุ แล้วก็เลือกวิธีการทำงาน ข้อ 2 ให้ทำงานร่วมกับผู้อื่น ข้อ 3 ให้เสรีภาพในการคิดแล้วก็วางแผนในการทำงานในการสร้างสรรค์งานศิลปะ ข้อ 4 นะคะ ให้มีความรับผิดชอบในการทำงาน ส่วนข้อ 5 คือให้กำหนดงานให้เหมาะสมกับเวลาแล้วก็วัยของเด็กค่ะ ส่วนข้อ 6 นะคะก็คือจัดสิ่งแวดล้อมและสถานที่ให้ในการสร้างสรรค์งานศิลปะค่ะ ข้อ 8 นะคะ เราควรให้คำแนะนำแทนการตำหนิเขาค่ะ
คุณค่าทางศิลปะที่มีต่อเด็กออทิสติกนะคะ กิจกรรมของศิลปะเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่ง นอกจากจะช่วยเตรียมพร้อมในเรื่องของด้านร่างกายจิตใจสังคม และก็สติปัญญาแล้วนะคะทั้งนี้ศิลปะยังสอดคล้องเกี่ยวกับการแบบแผนการเรียนของสมองอีกด้วย โดยที่ว่าเด็กจะได้ฝึกปฏิบัติจริง แล้วก็มีความอิสรภาพในทางความคิด ซึ่งคุณค่าของศิลปะที่มีส่วนพัฒนาเด็กมีอยู่4ด้านด้วยกันอย่างด้านแรกก็เป็นในส่วนของการพัฒนาร่างกาย ในส่วนนี้จะสนับสนุนให้เด็กได้ใช้กล้ามเนื้อใหญ่และก็กล้ามเนื้อเล็กสำหรับกิจกรรมที่เหมาะกับการพัฒนาในด้านนี้นะคะ ก็อย่างเช่น การปั้นดินต่างๆ การร้อยลูกปัด แล้วก็การเล่นสีค่ะสำหรับในด้านที่2นะคะเป็นการพัฒนาในด้านของอารมณ์และก็จิตใจ ซึ่งเป็นการสนับสนุนให้เด็กเนี่ยได้แสดงออกถึงอารมณ์ความรู้สึกตามให้เหมาะสมกับวัย กิจกรรมที่เหมาะสำหรับ การพัฒนาในด้านนี้นะคะ ก็คืออย่างเช่น การวาดภาพตามความคิดสร้างสรรค์ การแสดงออกความคิดเห็นผ่านผลงานศิลปะ ทั้งนี้ก็ยังจะช่วยให้เด็กได้พัฒนาในส่วนของคุณธรรม จริยธรรม และก็สุนทรียภาพอีกด้วยค่ะ
ในด้านที่ 3 ก็เป็นการส่งเสริมพัฒนาด้าน สังคม ในด้านนี้ก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กได้ปฏิสัมพันธ์กับบุคคลและสิ่งแวดล้อม การในกิจกรรมในด้านนี้ก็จะเป็นการทำงานเป็นกลุ่ม การแบ่งหน้าที่ภายในกลุ่ม การรับผิดชอบ และการเป็นผู้นำที่ดี ด้านที่ 4 จะเป็นการพัฒนาส่งเสริมด้านสติปัญญา ในด้านนี้จะเป็นการสนับสนุนให้เด็กได้รับรู้และเรียนรู้ในสิ่งต่างๆผ่าน สิ่งต่างๆรอบตัวผ่านระบบประสาทสัมผัสทั้ง 5 กิจกรรมในด้านนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมให้เด็กมีการรับรู้และแสดงความรู้สึกออกผ่านการวาดภาพระบายสีและการปั้นดินน้ำมันค่ะ
ค่ะกิจกรรมศิลปะบำบัดของเด็กออทิสติกนะคะ กิจกรรมแรกก็คือเป็นกิจกรรมพิมพ์ภาพจากนิ้วมือนะคะ โดยเป็นงานศิลปะที่เน้นให้เด็กได้มีการเคลื่อนไหวทางด้านร่างกาย โดยใช้นิ้วมือเนี่ยโดยการ ใช้นิ้วมือประสานสัมผัสกับตานะคะ และกระตุ้นให้เด็กมีการคิดและออกแบบนะคะ ก็คือในการทำกิจกรรมเนี่ยให้เด็กให้เอาพู่กันจุ่มสีแล้วก็ทาที่นิ้วมือใดก็ได้นะคะ แล้วก็เอานิ้วมือที่ทาสีเนี่ยไปพิมพ์บนกระดาษ แล้วก็วาดตามความจินตนาการของเด็กเลยนะคะ ประโยชน์ในการทำกิจกรรมนี้นะคะก็คือให้เด็กมีความมั่นใจในการเลือกใช้สีนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาประสาทสัมพันธ์ตากับมือ และมีการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และการออกแบบค่ะ
ค่ะกิจกรรมที่2นะคะก็จะเป็นกิจกรรมการวาดภาพบนกระดาษทรายค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้จะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กได้ระบายอารมณ์ความรู้สึกผ่านการใช้สีค่ะ แล้วก็จะให้เด็กได้สัมผัสพื้นผิวหยาบของกระดาษทรายค่ะ เพื่อเป็นการ กระตุ้นประสาทสัมผัสของเด็กออทิสติกค่ะ แล้วก็วิธีการทำกิจกรรม อันนี้ก็คือ 1 อาจจะนำกระดาษทรายมาให้เด็กได้สัมผัสพื้นผิวก่อน แล้วก็ให้เด็กได้วาดภาพระบายสีโดยใช้สีเทียนค่ะ โดยให้เด็กวาดภาพโดยใช้ความคิดของตนเอง แล้วก็เมื่อวาดเสร็จแล้วจะให้เด็กออกมาเล่าแล้วก็บอกชื่อผลงานของตนเองค่ะสำหรับประโยชน์ที่ได้รับในการทำกิจกรรมก็คือ เด็กจะมีความมั่นใจในการใช้สีตามความสนใจของตนเองมากขึ้น แล้วก็ได้พัฒนา ประสาทสัมผัสระหว่างตากับมือค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ได้พัฒนาการได้ส่งเสริมพัฒนาการการคิดสร้างสรรค์ ในการสร้างสรรค์ผลงานของเด็กค่ะ
กิจกรรมที่ 3 จะเป็นกิจกรรมการปั้นดินน้ำมัน กิจกรรมการปั้นดินน้ำมันนี้จะเป็นการทำงานของกล้ามเนื้อมือ และเป็นการสร้าง ความสัมพันธ์ระหว่างประสาทมือและตา รูปแบบกิจกรรมก็จะเป็นการให้เด็กนวดดินน้ำมันให้นิ่มแล้วนำมาปั้นตามที่เด็กจินตนาการ สำหรับการกิจกรรมการปั้นดินน้ำมันของเด็กออทิสติกในครั้งแรกจะเป็นการให้เด็กได้บีบได้นวดดินน้ำมันให้เป็นแผ่น แล้วก็จะเป็นรูปทรงต่างๆตามที่เด็กจินตนาการไว้ กิจกรรมการปั้นดินน้ำมันนี้ยังเป็นการฝึกสมาธิเป็นการ ผ่อนคลายระหว่างการปั้นดินน้ำมันและยังเป็นการ เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ในผลงานของตนเอง ในขณะที่เด็กได้ทำการปั้นดินน้ำมันนั้น เราควรให้อิสระในความคิด เราไม่ควรสร้างกรอบแนวคิดให้กับเด็กเราควรปล่อยอิสระให้เด็กคิดยังไงในการปั้นดินน้ำมันเมื่อเด็กทำเสร็จไม่ว่าจะผลงานจะออกมาในรูปแบบไหน เราควรให้คำชมเชย เฝึกเพื่อให้เด็กภูมิใจในผลงานของตัวเอง ประโยชน์ที่เด็กจะได้รับในการทำกิจกรรมปั้นดินน้ำมันนี้ก็คือ 1. การทำงานของกล้ามเนื้อมือ 2. การพัฒนาสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา 3. พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบงานค่ะ
ค่ะหัวข้อที่ 4 นะคะ กิจกรรมประดิษฐ์ตุ๊กตาจากเศษวัสดุค่ะ การประดิษฐ์สำหรับเด็กออทิสติกนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับเด็กนะคะ ในการทำกิจกรรมไม่ควรเป็นการทำกิจกรรมที่ยากจนเกินไป ควรเป็นการแบบทำกิจกรรมให้เด็กมีความสามารถด้วยตนเอง ส่งเสริมการทำงานทางกล้ามเนื้อมือและตา เพื่อประสานสัมพันธ์กัน เพื่อส่งเสริมด้านความคิดสร้างสรรค์ของเด็กค่ะ การทำกิจกรรมนะคะ 1. นำกล่องกระดาษที่ไม่ใช้แล้วมา 1 กล่องค่ะ 2. ออกแบบประดิษฐ์กล่องเป็นตุ๊กตาตามจินตนาการของเด็กค่ะ 3. ฉีกกระดาษโปสเตอร์ เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ 4. นำกระดาษที่ฉีกและเอามาติดบนกล่องกระดาษที่เตรียมไว้ค่ะ 5. กระดาษเส้นขนาดเส้นความกว้าง 1 เซนติเมตรและความยาว 10 เซนติเมตรค่ะ นำกระดาษเส้นจำนวน 2 เส้นนั้นมาพับกันสลับกันเพื่อที่จะเอามาเป็นแขนและขาของตุ๊กตาค่ะ 7. นำเชือกไหมพรมมาติดด้านบนเพื่อที่จะเอาไว้แขวนค่ะ ประโยชน์ที่เด็กจะได้รับนะคะ 1. พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบค่ะ 2. พัฒนาภาษาในการอธิบายผลงานของตัวเองค่ะ
ค่ะบทสรุปศิลปะนั้นก็คือเป็นศิลปะที่มีกิจกรรมในด้านประโยชน์ทางด้านอารมณ์ สติ และสมาธิ ดังนั้นบุคลากรทางการศึกษาหรือผู้ที่มีความเกี่ยวข้อง ควรมีความตระหนักความรู้ และมีความเข้าใจถึงความบกพร่องของเด็ก และให้การช่วยเหลือส่งเสริมอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ซึ่งกิจกรรมในแต่ละกิจกรรม ควรให้เด็กได้ทำกิจกรรมศิลปะแต่ละกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ควรจัดตารางในการทำกิจกรรมทางศิลปะให้เด็กทุกสัปดาห์ อย่างน้อยเด็กจะได้ทำกิจกรรมสัปดาห์ละ 1-2 ชั่วโมง และในทำกิจกรรมทางศิลปะไม่ได้ทำเพียงครั้งเดียวจบเลย จะต้องให้เด็กกลับมาทำกิจกรรมอันเดิมซ้ำ แต่ต้องเปลี่ยนวิธีการ แม้จะต้องใช้เวลาที่ยาวนาน ถึงจะเห็นผลการพัฒนา แต่ความสำคัญในความช่วยเหลือนั้นก็คือความรักค่ะ